สวัสดีค่ะบิวตี้นะคะ วันนี้บิวตี้ก็อยู่ที่ The Angel Clinic ค่ะ วันนี้บิวตี้ตัดสินใจมาฉีดฟิลเลอร์ปากที่นี่นะคะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะกับการฉีดฟิลเลอร์ปาก เดี๋ยวทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ ว่าจะออกเป็นยังไง ต้องสวยมากแน่ๆไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้องบิวตี้ครับ
อ่า ฟิลเลอร์วันนี้ที่เราใช้เป็นของอะไรคะคุณหมอ
ฟิลเลอร์วันนี้นะครับจะเป็นชื่ออ่า Restylane Kysse นะครับเป็นตัวดีที่สุดของสวีเดนเลยเนาะแล้วก็ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับปากโดยตรงมาเลยตั้งชื่อว่า
อืม
Kysse นะครับตอนนี้วันนี้น้องบิวตี้มีแบบมาให้หมอดูไหมเอ่ย
ค่ะ อ๋อมีค่ะหมอ
อย่างนี้เขาเรียกเป็นสายฝอเนาะก็คือต้องการให้
ค่ะ
volume มันใหญ่โชคดีของน้องบิวตี้ก็คือมีเนื้อปากเดิมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างเพราะฉะนั้นหมอแต่งขอบนิดหน่อยได้นะครับแล้วก็ยกมุมปากนิดหน่อยเนาะจะได้เหมือนในรูปเป๊ะเลย
ค่ะ
โอเคนะครับงั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ